สวัสดีค่ะ วันนี้ Ann Handicraft ก็จะมานำเสนอวิธีการทำบล็อคไม้สี่เหลี่ยม ซึ่งเป็นบล็อคไม้แนวใหม่นะคะ ที่จะทำให้งานคุณเสร็จเร็วยิ่งขึ้นและลายสวยแปลกตากว่าเดิม หลักในการขัดสานไหมให้เกิดการขัดเหมือนการขัดสมัยเด็กๆที่เราเคยเรียนกันนะคะอ่ะเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะว่าเริ่มแรกเราจะต้องทำยังไงบ้างอ่ะเริ่มแรกเราก็ทำห่วงหนึ่งห่วงหนึ่งนะคะ ที่ปลายไหม เพื่อจะมาคล้องกับหลักแรกที่เราจะทำอ่ะหนึ่งห่วงนะคะ คล้องในหลักที่สอง เราจะเว้นหนึ่งหลักริมไว้เพื่อช่องว่างในการปลดนะคะว่าวิธีการเนี้ยมันจะเป็นวิธีการปลดชิ้นงานในตัวไม่ต้องถักโครเชต์เพิ่ม เราจะเว้นหนึ่งหลักมุมทุกหลัก หนึ่งหลักมุมทุกหลักของแต่ละฝั่งเนี่ยเราจะไม่พัน อ่ะมาเริ่มกันนะคะ เราก็เริ่มโยงไหมไปอีกฝั่งหนึ่งโยงไหมกลับมาทำสลับกันไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้เรานำไหมเส้นเล็กมาเพื่อให้เห็นชัดเจน เราสามารถใช้ไหมพรมเส้นใหญ่ ไหมขนแกะ ไหมป้อมๆใช้ได้หมดเลยนะคะว่าไหมขนก็ลองผสมลองทำดูว่าทำออกมาแล้วอ่ะมันจะสวยแค่ไหน ลองได้ไม่แป๊บเดียวก็เสร็จไม่ใช้เวลานาน แล้วเราก็มาเมื่อทำแต่ละชิ้นหลายๆชิ้นมาได้แล้วเราก็มาเย็บต่อกันนะคะอ่าพันขึ้นพันลงสลับกันไปเรื่อยๆเลย เห็นไหม เด็กๆก็สามารถทำได้นะคะอ่าเห็นไหมจะเหลือหนึ่งหลักมุมละ พอถึงหลักเนี่ยก่อนหลักสุดท้ายเนี่ย เราวนอ้อม อ้อมหลักตะปูเพื่อบิดห่วงนิดนึง แล้วก็ข้ามมาหลักที่สองของมุมถัดมาอ่าอ้อมไหมที่หลักตะปูเช่นกันนะคะ จะได้ลักษณะเช่นนี้เมื่อเราได้แนวของเส้นแนวตั้งแล้ว เราจะเริ่มทำการขัดระหว่างเส้นแนวตั้งเนี่ยจะขัดขึ้นขัดลง เราจะใช้อุปกรณ์ไม้อัพกันเพื่อจะช่วยเกี่ยวไหม เราก็เริ่มยกไหมสองหลัก ข้ามสองหลัก ยกไหมสองหลัก ข้ามสองหลัก ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง ไหมอีกด้านหนึ่งที่เราจะเกี่ยวเข้ามา อ่ะ เมื่อถึงอีกด้านหนึ่งแล้วเราก็จะเกี่ยวไหม ให้ลอดผ่าน ที่หลักที่เรา หลักที่เราขัดกันเอาไว้เนี่ยนะคะ ดึงมาเลย แล้วก็เกี่ยวใน หลักตะปู อ่ะ แล้วเราก็ปล่อย เราจะได้หนึ่งละ หนึ่งหลัก พอหลักถัดไปเราจะขัดสลับกันระหว่างหลัก แรกนะคะ โดยการที่จะข้ามสองยกสอง ข้ามสองยกสอง แต่หลักการง่ายๆก็คือทำสลับกันระหว่างกับแถวแรกค่ะ ทำสลับกัน เพื่อให้เกิดลายขัดกันไหมมันจะขัดกันเองในตัวเมื่อเพราะเราทำการยก ไหมขึ้นมา มันจะมีช่องว่างระหว่างเส้นที่เรายกกับเส้นที่เราข้าม เราก็สามารถที่จะเกี่ยวไหม ลอดผ่านมาได้โดยง่าย ค่อยๆเกี่ยวมานะคะ แล้วก็นำสานห่วงมาใส่ในหลักตะปู ทำเช่นนี้เหมือนเดิม ทำทุกแถวเลย ก็จะได้ ไหมที่ขัดกันแล้วเห็นไหมคะ อ่า เราก็จัดนิดนึงให้เกิดความสวยงามของแต่ละเส้นแถว แล้วทำแถวที่สามเราก็เริ่มทำเหมือนกัน หลักการง่ายๆ ให้ทำสลับกับหลักที่เราทำผ่านมาแล้วนะคะ อันนี้เราก็ต้องเป็นยกสองข้ามสองยกสองข้ามสอง ทำอย่างนี้สลับกันไปเรื่อยๆ อ่ะ หลักการจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทำ เหมือนกันทุกหลักจนถึง อีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ อ่า เกี่ยวไหมเข้ามา อืม ใส่สานห่วงอีกด้านหนึ่ง แล้วเราดึงไหมนิดนึง จัดนิดหน่อย ให้สวยงาม อืม ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนถึง ก่อนหลักสุดท้ายหนึ่งหลักนะ เมื่อเราเกี่ยวไหมจนถึง หลักก่อนสุดท้ายที่เราได้บอกตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ว่าเราจะเว้นหลักมุมเอาไว้หนึ่งหลักทุกมุม อ่ะ เมื่อเราทำเสร็จแล้ว เราจะเริ่มปลดชิ้นงานให้ออกจากหลักตะปู โดยการใช้เข็มอัพกันที่เราใช้เกี่ยวนี่แหละค่ะ เราใช้ปลดได้เลย โดยยกไหมออกจากหลักตะปู หลักที่หนึ่ง ไหมหลักตะปูหลักที่สอง ให้มี ไหมสองห่วงในเข็มถักอัฟกันนี้นะคะ เราก็เกี่ยวไหมห่วงที่สองอะ ลอดผ่านห่วงที่หนึ่ง จะเหลือหนึ่งห่วงในเข็มอัฟกันนะคะ เสร็จแล้วคราวนี้เราก็มาปลดอีกหนึ่งห่วง ให้ในเข็มมีสองห่วงเหมือนเดิม เราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ปลดห่วงที่สอง ลอดผ่านห่วงที่หนึ่ง จะเหลือหนึ่งห่วงในเข็ม อ่ะ เราก็จะเริ่มทำเช่นเดิมไปเรื่อยๆ จนรอบ บล็อกไม้นี้เลยนะคะ ค่อยๆไล่มาทีละมุม อ่ะ เนี่ย ปลดหนึ่งหลักขึ้นมา แล้วก็ปลด อ่ะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดเลย แล้วเรามาดูชิ้นงานที่ปลดแล้วนะคะ ว่าจะเป็นเช่นไร ชิ้นงานที่ได้ลักษณะออกมาจะได้ ชิ้นงานหนึ่งชิ้นที่มีลักษณะที่ไหมขัดกัน ทุกแถวทุกหลักทุกสองหลัก เพราะว่าการขัดเป็นลายขัดคู่นะคะ